น้ำมันหล่อลื่นสเปซสเปซเคียงคู่รถเคียงคู่คุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซอจิรารัตน์รัตนวิเชียรค่ะ
ค่ะ มุกอิสรีบุญสินค่ะ
อยู่กับเราสองคนในรายการ
ไม่ตกขบ
ขบว
วน
น มาแล้วค่ะวันนี้มาทั้งสีเหลืองและสีสีแดงเหรอ <laughs> ค่ะ
<chuckles> ค่ะ สีแดง อืม <chuckles>
เข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าน้องมุกวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เชิญชวนคุณผู้ชมทำความดีกันค่ะ แต่เป็นการทำความดีได้ด้วยปลายนิ้วค่ะ นั่นคือโครงการการร่วมบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
อืม
เพื่อสร้างอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษาค่ะ โดยสามารถใช้วิธีการบริจาคนะคะ ด้วยปลายนิ้วนั่นก็คือการกดโทรศัพท์นั่นเอง กดดอกจันเก้าแปดสี่
อืม
ดอกจัน หนึ่งศูนย์ศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกค่ะ การกดหนึ่งครั้งเนี่ยคือการร่วมบริจาค หนึ่งร้อย บาท ทั้งหมดยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ แล้วก็ไม่สามารถขอใบเสร็จเพื่อเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย โครงการนี้นะคะ ชื่อโครงการทำดีได้ด้วยปลายนิ้วเนี่ยเป็นการร่วมมือกันระหว่างโรงพยาบาลศิริราช และผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่อีก ห้า เครือข่าย นั่นก็คือ เอ ไอ เอส ดี แท็ก True ที โอ ที และ Cat Telecom ค่ะ ซึ่งการกดแต่ละครั้งเนี่ยก็จะคิดเงินเป็น หนึ่งร้อย บาทที่บอกไปในตอนต้นนะคะ ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งผู้บริจาคเนี่ยจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเอง และไม่สามารถออกใบเสร็จรับเงินได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ พอมีโครงการนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ก็มีแบบ ดาราเซเลบหลายๆคนเนี่ยก็
อืม
ช่วยกันประชาสัมพันธ์ใช่ค่ะ
โพรโมตอืม
ตอนนี้ก็มี หลายๆคนเนี่ยร่วมกันบริจาคแล้วก็ทางโรงพยาบาลก็หวังว่าจะมีแบบหลายๆคนเนี่ย
หลายคน ใช่ มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ใช่ค่ะอืมการบริจาคให้ดูว่าบริจาคยังไงได้รับหรือยังเนี่ยพอบริจาคไปปุ๊บพอเรากด
อืม ค่ะ
หมายเลขที่บอกไปนะคะก็จะมีเมสเสจกลับตอบกลับมาบอกว่าศิริราชขอขอบคุณท่านที่ร่วมสร้างอาคารนวมินทรบพิตร
อือฮึ
แปดสิบสี่ พรรษานั่นก็คือเป็นการยืนยันว่าอ่าคุณได้บริจาคเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้จากแล้วค่ะอืม เหมือนในภาพนี้เลยเนาะ
ก็เป็นเรื่องดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปที่เรื่องต่อไปค่ะ ก็ยังอยู่ที่เรื่องราวเกี่ยวกับการบริจาคเหมือนกันก็สืบเนื่องจากค่ะ
จ้ะ อืม
อ่า เมื่อช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนาะ ที่มีกรณีเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่โรงเรียน
อ๋อ ค่ะ
อ่า ของโรงเรียน อ่า เอ๊ย ในอาคารหอพักหญิงของโรงเรียนพิทักษ์เกียรติวิทยานะคะ ที่อยู่ที่เวียงป่าเป้าของเชียงรายอะเนาะ
ค่ะ
และเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้มีเด็กนักเรียนเสียชีวิตไปถึง สิบเจ็ด คนเลยทีเดียวนะก็ถือว่า
อืมก็ถือว่าเป็นการสูญเสียที่เยอะอะ
ใช่ ก็แบบน่าเศร้าเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
และล่าสุดค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.เวียงป่าเป้าค่ะ ก็ได้ส่งหมายเลขบัญชีเพื่อขอรับบริจาคมา สอง บัญชีนะคะ โดยย้ำนะคะว่ามีเพียงแค่ สอง บัญชีเท่านั้น โดยบัญชีแรกค่ะ คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะ เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด สอง ค่ะ โดยมีชื่อบัญชีว่าช่วยเหลือน้องผู้ประสบภัย โรงเรียนพิทักษ์เกียรติ อำเภอเวียงป่าเป้า ชื่อสาขาเวียงป่าเป้านะคะ ก็ตามในภาพเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ส่วนอีกบัญชีหนึ่งนะคะ เป็นของธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขที่บัญชี ศูนย์ หนึ่ง สอง ขีด สาม ขีด เก้า แปด สาม หนึ่ง สี่ ขีด เก้า ชื่อบัญชี ชื่อบัญชีช่วยเหลือเด็กเสียชีวิตจากเพลิงไหม้เวียงป่าเป้านะคะ โดยนางกัญญริชาทรงวัฒนาค่ะ ชื่อสาขาก็ถนนท่าแพเชียงใหม่นะคะ ก็ถ้าเกิดท่านใดมีจิตเมตตาอยากจะร่วมบริจาคก็สามารถโทรสอบถามเพื่อความแน่ใจก่อนก็ได้เนาะ
อืม
เผื่อบางคนไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราจะโอนไปถูกที่ไหมหรืออะไรยังไงนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ยอยากบริจาคเป็นสิ่งของก็ได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
ก็สามารถส่งผ่านที่สถานีตำรวจภูธรเวียงป่าเป้าค่ะ เลขที่ สองศูนย์เจ็ด หมู่ที่ หก ตำบลเวียง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ ค่ะ ก็ขอให้ใส่ชื่อนะคะ แล้วก็ให้ระบุด้วยว่าให้ชุดชุมชนและมวลชนสัมพันธ์สภ.เวียงป่าเป้าค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ใครสนใจก็ร่วมๆกันบริจาคนะคะ เพื่อช่วยเหลือ่เด็กๆ
ใช
และก็โรงเรียนได้เนาะ
ใครที่อยู่แบบในจังหวัดเชียงรายหรือแบบเชียงใหม่ที่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็แวะไปดูเด็กๆได้นะคะ
ใช่ อืมน้องๆน่าสงสารมากเลยเนาะ
ตอนนี้ก็ เสียใจทั้งแบบมีเพื่อนสูญเสียไปแล้วก็อาคารที่อยู่อาศัยก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะคะใครที่พอมีกำลังก็ช่วยเหลือกันแล้วกันเนอะ
ใช่ อือฮึ ถูก อืมค่ะ ใช่ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มาอีกเรื่องราวหนึ่งค่ะน้องมุก แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องราวการให้กำลังใจ
อือฮึ
โดยพะ อ่า นางพยาบาลสองคนค่ะเขาให้กำลังใจเด็กที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งโดยการเต้น
ค่ะ อืม
ค่ะ ก็นับได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ารักเลยทีเดียวค่ะ ในโลกออนไลน์ค่ะกำลัง
ค่ะ
อ่า ให้ความสนใจและประทับใจกับคลิปวิดีโอหนึ่งค่ะ เหตุเกิดในโรงพยาบาลนะคะ เมื่อพยาบาลสาวเนี่ยได้ชวนเด็กน้อยที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งเนี่ยเต้นเข้ากับจังหวะเพลง เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ป่วยค่ะ อ่า Facebook ที่มีชื่อว่า YouLife นะคะ ที่แบบกำลังเป็นที่นิยมเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งค่ะ ที่มีความยาวประมาณ หนึ่ง นาทีครึ่ง ที่เต็มไปด้วยหลากหลายอารมณ์ เปิดเผยให้เห็นพยาบาลสองคนค่ะ ที่ยืนประกบข้างๆ โดยมีเด็กตรงกลางเนี่ยมีเด็กตัวน้อยที่กำลังดูเหมือนแบบหมดแรงที่แบบอ่อนล้า
อือฮึ ค่ะ
กำลังเต้นตามจังหวะเพลงอยู่ แต่ว่าดูแบบสนุกสนานนะ
อือฮึ ใช
ดูทั้งพยาบาลสนุกแล้วเด็กก็เหมือนอาจจะไม่มีแรงแต่เขาก็มีอารมณ์ร่วมไปกับเพลงอะนะคะ
่ อือฮึ ค่ะ
ข้อมูลนะคะระบุว่าเด็กดังกล่าวเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งขั้นร้ายแรง
ค่ะ
พยาบาลจึงสร้างขวัญและกำลังใจโดยให้เด็กเนี่ยเต้นไปด้วย เพื่อให้เด็กผ่อนคลายแล้วก็มีการขยับกล้ามเนื้อไปในตัวค่ะหลังจากที่คลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปนะคะ
อื ม
ก็มีผู้คนจำนวนมากเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็น แล้วก็ชื่นชมวิดีโอดังกล่าว บอกว่าดีจังเลย ว่าเหมือนกับแบบเป็นการให้กำลังใจด้วยออกกำลังกายไปด้วย
ค่ะ อือฮึ
หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แล้วก็และอีกหลายๆคนก็ชื่นชมในการปฏิบัติหน้าที่ของ
พยาบาลคู่นี้เนาะ
พยาบาล ใช่ค่ะ ก็
อืม น่ารัก
เป็นเรื่องราวดีๆนะค่ะ
ใช เพราะว่าแค่น้องเขาลำพังต้องต่อสู้กับโรคร้ายก็เหนื่อยแล้วอะเนาะ
คือการเป็นมะเร็งเนี่ยมันเจ็บปวด
ใช่ อืม
มากเลยอะไรเงี้ย
มันอยู่ข้างในถึงเราจะไม่รู้ แต่ว่าน้องเขาคงรับรู้อาการได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ แล้วคุณพยาบาลก็น่ารักอะ ก็พยายามทุกอย่างที่อยากแบบให้เด็กมีส่วนร่วมมีกำลังใจที่ดีนะคะ
ใช่ ค่ะ
ก็ถือเป็นเรื่องราวดีๆนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ไปที่เรื่องต่อไปค่ะ ก็ยังอยู่ที่เรื่องราวเกี่ยวกับการแพทย์และพยาบาลเหมือนกัน
ค่ะ
คุณผู้ชมและพี่ซอคะ เป็นคนหนึ่งที่เวลาไปหาหมอฟันแล้วกลัวไหม
กลัว
ใช่เปล่าเวลาได้ยินคุณหมอแบบเจียฟันแล้วแบบ
กลัวมาก
โอ้ อะไรอย่างเงี้ย
ตอนเด็กๆเนี่ยจำได้ว่าเคยไปหาหมอฟันแค่แบบน้อยครั้งมาก
คือกลัวใช่ไหม?
ฟันผุอะไรก็ไม่ค่อยไปจนกระทั่งจนต้องดัดฟันอะ
อะฮะ
พี่ฟันผุเก้าซี่อะน้องมุกเพราะว่าพี่ไม่เคยไปหาหมอฟันเลย
จริงเหรอ?
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีค่ะคุณผู้ชม
<chuckles> ใช่ค่ะ ตรวจสุขภาพกัน
ค่ะ
เอ๊ย ตรวจสุขภาพฟันกันบ่อยๆค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ค่ะมีทันแพ ทันตแพทย์คนหนึ่งนะคะ ที่เขาผุดไอเดียเก๋ขึ้นมา
อืม
โดยการที่เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยขึ้นมาแต่งตัวเนี่ยเป็นเหมือนกับแทนที่จะใส่เสื้อกาวน์ใช่ไหม ปกติหมอต้องใส่เสื้อกาวน์
ค่ะ
แต่นี่ค่ะเขาเปลี่ยนมาใส่เป็นแบบว่าชุดอย่างอื่นอะ อย่างชุน ชุดฮีโร่อะไรอย่างเงี้ย
อ
เอือ ซูเปอร์แมน
ม
อย่างเงี้ยเพื่อ
ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน
ใช่ เพื่อแบบว่าให้เด็ก ๆ เนี่ยลดความกลัว แล้วก็ลดความตื่นเต้น พออย่างงี้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
โอ้โฮ ยิ่งเด็ก ๆ ได้ใจเลยนะ ดูน้องคนนี้ยิ้มหวานเลย คือแบบ
เด็กก็คงนึกว่า เฮ้ย ตัวประหลาดอะไรมารักษาฉันหรือเปล่า
<chuckles> ไม่หรอก อาจจะทำให้น้อง ๆ รู้สึกแบบสนุกร่วมไปด้วยเนาะไม่ต้องกลัว
อืมน่ารักนะคะ <chuckles>
ใช่ค่ะ โดยคุณหมอคนนี้นะคะ มีชื่อว่าหมอเคนค่ะ ทันตแพทย์เสถียร สุรวิสารกุลนะคะ โดยเขาค่ะบอกว่าเขาเนี่ยเปิดทันตกรรมสำหรับเด็กอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต พร้อม ๆ กับรับราชการสังกัดสำนักงานสาธารณสุขของจังหวัด
อืม
โดยแนวคิดแรกนะคะ ที่เขาหันมาแต่งตัวอย่างเงี้ย ก็เพราะว่าเขาเนี่ยมองว่าเด็ก ๆ เนี่ยมักเกิดความกลัวเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อต้องมาพบหมอฟัน แต่พอเมื่อเขาเนี่ยสวมชุดฮีโร่เหล่านี้แทนการใส่ชุดกาวน์ ก็กลายเป็นว่าเด็ก ๆ เนี่ยเกิดความชอบใจอืม
อืม
และครั้งต่อ ๆ มาค่ะ เวลาที่มาคลินิกเนี่ย เด็ก ๆ ก็ลุ้นกันอีกด้วยว่า เอ๊ะ วัน วันนี้คุณหมอจะใส่ชุดอะไร กลายเป็นความสนุกสนานไป แล้วก็อยากมาพบคุณหมอไปในตัวนะคะ
ค่ะ
ส่วนทางฝั่งของผู้ปกครองค่ะ เขาก็บอกว่าพอพาลูกมาเนี่ย จะถามก่อนเลยว่า วันนี้คุณหมอแต่งชุดอะไรคะ จะได้บอกลูกได้ อย่าง อะ คนเมื่อกี้อาจจะรู้ว่าคุณหมอจะใส่ชุดซูเปอร์แมน ก็เลยให้ลูกใส่ซูเปอร์แมนมาด้วยเลย
อืม ค่ะ
เออ ก็ดูน่ารักดีนะคะ
ก็คือ
ใช่
เด็กใส่หมวก คุณหมอก็ใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ย
ครูก็ใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ แล้วเขาเลยบอกค่ะว่าคุณหมอเนี่ยไม่ได้ว่ากลายเป็นแค่ฮีโร่อย่างเดียวเลยนะตอนนี้ได้ชื่อว่าเป็นหมอฟันไร้น้ำตา
ค่ะ
เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถถอนฟันให้กับเด็ก ๆ ได้ที่ที่แบบ
เด็กไม่ร้องไห
ไม่มีร้องไห้ใช่แล้วค่ะ
้
แล้วก็ยังที่สำคัญอะคุณหมอยังสอนเด็กให้แปรงฟันได้อย่างสะอาดเป็นอย่างดีด้วยอืม
ค่ะ เดี๋ยวพี่จะไปหาหมออยู่ภูเก็ตใช่ไหมเดี๋ยว
ภูเก็ตภูเก็ต
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแวะไปหานะคะคุณหมอ <chuckles>
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ยังอยู่กันที่เรื่องราวของทันตแพทย์ค่ะ แต่เมื่อกี้เป็นทันตแพทย์ผู้ชาย
อือฮึ
อันนี้เป็นทันตแพทย์หญิงค่ะ แต่เป็นหญิงไทยคนแรกที่ไปพิชิตเขาเอเวอเรสต์ได้อืม
อืมเก่งมากอะ
เท่มากค่ะเว็บไซต์นะคะของแฟนเพจไทยเอเวอเรสต์
ค่ะ
สองพันสิบหก ค่ะ ได้เปิดเผยภาพของทันตแพทย์หญิงค่ะ ที่ชื่อนภัสพรชำนาญศิลป์ค่ะ อ่า ชำนาญสิทธิ์ค่ะ หรือหมออีม ผู้ที่พิชิตเขา เอ่อ ยอดเขาเอเวอเรสต์ได้ โดยจุดแบ่งพรมแดนเนี่ยระหว่างประเทศ นั่นก็คือประเทศเนปาล แล้วก็เขตปกครองตนเองทิเบตประเทศจีนนั่นเองค่ะ ที่มีระดับความสูงเหนือน้ำทะเลประมาณ แปดพันแปดร้อยสี่สิบแปด เมตร โอ้โหถือว่าสูงมากทีเดียวพร้อมทั้งถือพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นไปด้วย
ค่ะสูงมากอืม อืม
ค่ะ แล้วก็วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา นั่นคือการทำสำเร็จ แล้วก็ได้ลงมาที่
ค่ะ
ที่แบบบนดินปกตินะคะ
อือฮึ
คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมค่ะโดยมีการตรวจสภาพร่างกายเป็นอย่างดี
ค่ะ
บอกว่าทั้งจิตใจร่างกายเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงดี แต่ใบหน้าและร่างกายเนี่ยบวมขึ้น
อ๋
มันเป็นเรื่องปกติของคนที่ขึ้นไปอยู่แบบที่สูงสูงค่ะ
อ อือฮึ ที่สูง
แล้วก็ที่แก้มเนี่ยมีรอยไหม้ เพราะเนื่องจากว่าข้างบนเนี่ยแสง ยู วี มันเยอะ อาจจะไม่มีเวลาที่จะแบบทาคงทาครีมอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็ทั้งหมดเนี่ยก็มีเหมือนกับแสดงความยินดีว่าปลาบปลื้มใจมากเลย ทั้งที่เป็นผู้หญิง
ใช่ ผู้หญิงเนาะ
คนแรกด้วยนะแล้วก็หน้าที่การงานก็ดีแถมยัง
อือฮึ ใช่
เหมือนกับแบบมีในหลวงติดตัวไปด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
มีเนี่ยใช่เนี่ยขนลุก เนี่ยเห็นภาพนี้แล้วขนลุกเลย
ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็หมดเวลา
ก็หมดเวลาของเบรกแรกแล้วคุณผู้ชม วันนี้เรามีคลิปน่ารักน่ารักเกี่ยวกับเด็กน้อยกับสุนัข
ค่ะ
ที่แบบว่าไม่ยอมกันเลยเรื่องการรับประทาน รับประทานได้ไหม การกินอาหารละกัน
กินๆ
เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าน่ารักขนาดไหนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
Come here, Will. You want to feed him? Sit, Jack. Stay. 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 Shall we try again? Stay. Stay.
Poor dog.